พุฒ จุ๋ยและบุตรคนแรก เรื่องราวของดีเจพุฒสามีสุดที่รักของจุ๋ย ได้โพสต์ประกาศข่าวดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไอ จี ของดีเจพุฒได้โพสต์ประกาศข่าวดี เบบี้น้อยมาแล้ว โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า เรียกได้ว่าลุ้นกันอยู่นานในที่สุดก็มาถึงสำหรับคู่รัก พุฒและจุ๋ย ล่าสุดทั้งคู่ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่ไหว หลังได้ยินเสียงหัวใจของพีเจครั้งแรก พร้อมเล่าความฝันให้ฟังว่า ก่อนจะไปตรวจจุ๋ยฝันด้วย ฝันถึงเด็ก พุฒก็ยังบอกว่าตัวเองก็ฝันถึงเด็กเหมือนกัน จุ๋ยฝันว่าเหมือนมีเรืออยู่ในทะเล แล้วมีเด็กเหมือนบอกเราว่าอยากไปอยู่ด้วย จุ๋ยบอกว่าไปสิงั้นกระโดดลงมา และเหมือนมีกระทะอะไรสักอย่างอยู่บนน้ำ แล้วเขาก็กระโดดลงมา แต่เหมือนไม่ทันใจเขาเลยกระโดดลงน้ำแล้วจะว่ายไป แล้วเราบอกว่ามาเดี๋ยวพาไป เราก็อุ้มแล้วพาเขาไป เพราะว่าเรากลัวว่าเขาจะอันตราย ซึ่งจากนั้นก็ตกใจ แต่สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่เป็นเรื่องที่แปลกดี แล้วก็มีอีกหนึ่งครั้งที่น้ำตาซึม ปลื้มปีติใจเป็นอย่างมาก คือลูกคนแรก ที่เราไปอัลตราซาวด์ดูความเจริญเติบโตของพีเจน้อยเป็นอย่างไรบ้าง เราได้ยินเสียงหัวใจของเขาตื่นได้เห็นแสงกระพริบแบบหัวใจดวงน้อยๆ เล็กๆมาก บอกเลยว่าวันนี้ที่ยืนดูน้ำตาก็จะไหล ทางทีมงานของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีให้กับดีเจพุฒและจุ๋ยที่มีพีเจน้อยค่ะ